สวัสดีครับวันนี้ร้านเจเจมจันท์ขอเสนอพลอยมรกตสามสีนะครับ เป็นพลอย มรกตจันแท้สามสีครับสวยนะครับ ให้ดูเป็น เม็ด หยดน้ำ หยดน้ำก็สวยครับไฟดีครับ ไฟดี เม็ดไข่ก็สวยครับ เม็ดไข่ก็สวยมีเส้นน้ำนะครับ มีเส้นน้ำของพลอย มรกตสามสี สีน้ำเงิน สีเหลืองอ่อนสี เขียว ครับสวยนะครับ เป็นเหลือบๆเป็น เส้น พลอยแท้ครับ ตอนนี้หายากนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมจันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ พลอย ครับวันจะหายากนะครับ อันนี้ก็เป็นมรกตสามสี ของแท้จากเมืองจันทร์นะครับ ทำแหวนแล้วสวยทำจี้ก็สวยครับเม็ดนี้ ครับ สนใจก็โทรคุยได้นะครับ